เพราะเหตุนั้นพระโพธิสัตว์จึงสรรเสริญพระนางนันทาเทวีเท่านั้นไม่สรรเสริญพระราชมารดาเพราะทรงพระชราแล้ว ในเมื่อพระมหาสัตว์สรรเสริญพระนางนันทาเทวีด้วยเสียงอ่อนหวานพระนางนันทาเทวีก็ได้เป็นเหมือนมาประทับอยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้าจุลนี แต่นั้นพระเจ้าจุลนีจึงทรงคิดว่ายกมโหสถบัณฑิตเสียบุคคลอื่นที่ชื่อว่าสามารถจะพามเหสีที่รักของเรามาให้แก่เราย่อมไม่มี นะก็ใจอ่อนลงแล้วนะคิดว่าถ้าฆ่ามโหสถก็ไม่ได้มเหสีคืนมโหสถคนเดียวที่จะนำมเหสีมาให้คืนแก่เรานะ ลำดับนั้นเมื่อพระเจ้าจุลนีทรงระลึกพระนางเจ้านั้นความโศกก็เกิดขึ้นพระโพธิสัตว์จึงทูลเล้าโลมพระเจ้าจุลนีว่าพระองค์อย่าทรงวิตกเลยพระราชเทวีพระราชโอรสและพระราชชนนีของพระองค์ทั้งสามองค์จักเสด็จกลับมา ข้าพระองค์กลับไปนั่นแหละเป็นกำหนดแน่ในการเสด็จกลับแห่งกษัตริย์ทั้งสามองค์นั้นเพราะฉะนั้นขอพระองค์วางพระหฤทัยเสียเถิดพระเจ้าข้า ก็ไม่ใช่เป็นความผิดของข้าพระองค์เลยนะพระองค์อยากบอกนะเขียนพระราชสารไปพระราชทานพระราชธิดาทำไมล่ะ นะเพราะฉะนั้นกษัตริย์สามองค์จะเสด็จกลับมาถ้าข้าพระองค์กลับไปแต่ว่าพระราชธิดาไม่เสด็จกลับนะเพราะว่าเป็นมเหสีของพระราชาของข้าพระองค์ไปแล้ว ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีทรงคิดว่า เราให้ทำการพิทักษ์รักษาเมืองของเราเป็นอันดีแล้วมาตั้งล้อมอุปการะนครนี้ด้วยพลพาหนะถึงเท่านี้ มโหสถยังนำพระเทวีโอรสธิดาและพระชนนีของเราจากเมืองของเราซึ่งรักษาดีแล้วอย่างนี้ไปให้พระเจ้าวิเทหราชได้ และเมื่อพวกเราตั้งล้อมอยู่อย่างนี้มโหสถยังพระเจ้าวิเทหราชทั้งพลพาหนะให้หนีไปแม้สักคนหนึ่งก็หามีใครรู้ไม่มโหสถรู้เล่ห์กลอันเป็นทิพย์หรือเพียงอุบายบังตาหนอเมื่อจะตรัสถามข้อความกะมโหสถก็ได้ตัดเป็นคาถาว่า ขนาดรักษาเมืองไว้อย่างดีใช่ไหมนะแล้วก็มีพลพาหนะล้อมไว้อย่างนี้มโหสถยังพาศัตรูแล้วก็พากษัตริย์ทั้งสี่นะพระมเหสีพระโอรสพระมารดาเนี่ยไปได้เพราะฉะนั้นมโหสถนี่เป็นผู้ที่วิเศษนะเป็นผู้ที่รู้เล่ห์กลอันเป็นทิพย์หรือไรนะก็ตรัสว่า เจ้ารู้เล่ห์กลอันเป็นทิพย์หรือเจ้าได้ทำอุบายเพียงบังตาในการที่เจ้าปล่อยพระเจ้าวิเทหราชผู้เป็นศัตรูของข้าซึ่งตกอยู่ในเงื้อมมือของข้าแล้ว ถามจริงๆเถอะนะใช้อุบายอะไรมีเล่ห์กลที่เป็นทิพย์หรือเปล่า มโหสถได้ฟังรับสั่งจึงทูลว่า ข้าพระองค์รู้เล่ห์กลอันเป็นทิพย์จริงอยู่บัณฑิตทั้งหลายย่อมเรียนเล่ห์กลอันเป็นทิพย์ไว้ครั้นเมื่อภัยมาถึงก็ปลดเปลื้องตนบ้างผู้อื่นบ้างให้พ้นทุกข์ทูลชนี้แล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าบัณฑิตทั้งหลายในโลกนี้ย่อมบรรลุเล่ห์กลอันเป็นทิพย์ บัณฑิตชนผู้มีความรู้เหล่านั้นจึงเปลื้องตนจากทุกข์ได้ เหล่าโยธารุ่นหนุ่มเป็นคนฉลาดเป็นทหารขุดอุโมงค์ของข้าพระองค์มีอยู่พระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปกรุงมิถิลาโดยทางที่ทหารเหล่านั้นทำไว้ นะก็ ทูลเรื่องอุโมงค์และเพื่อให้พระเจ้าจุลนีอยากจะไปชม นะจริงหรือเปล่าจะไปทางอุโมงค์เนี่ยนะไหนลองพาเราไปดูซิ พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับคำนี้แล้วก็ใคร่จะทอดพระเนตรอุโมงค์โดยทรงคิดว่า มโหสถแจ้งว่าได้ยินว่าพระเจ้าวิเทหราชได้เสด็จไปโดยอุโมงค์ที่ตกแต่งไว้อุโมงค์เป็นอย่างไรหนอเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะไม่เหมือนกับในประเทศญี่ปุ่นในอเมริกาเนี่ยก็มีอุโมงค์นะรถไฟอะไรเยอะแยะใช่ไหม แต่ว่าในยุคก่อนนั้นยังไม่มีใครคิดสร้างอุโมงค์เพราะฉะนั้น คนที่สร้างอุโมงค์คนแรกนะน่าจะเป็นบิดาแห่งอุโมงค์ นะครับ พระมโหสถเป็นคนที่สร้างอุโมงค์คนแรกนะครับ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์รู้ว่าพระเจ้าจุลนีมีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรอุโมงค์จึงคิดว่าพระราชาใคร่จะทอดพระเนตรอุโมงค์เราจักแสดงอุโมงค์แก่พระองค์เมื่อจะแสดงจึงได้กล่าวคาถานี้ว่า เชิญเถิดพระเจ้าข้าขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรอุโมงค์ที่ได้สร้างไว้ดีแล้วงามรุ่งเรืองด้วยระเบียบแห่งกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถและกองพลราบซึ่งสำเร็จดีแล้วตั้งอยู่นะก็เชิญเสด็จเข้าไปในอุโมงค์นะขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรอุโมงค์ที่งามรุ่งเรืองด้วยระเบียบแห่งกองพลช้างเป็นต้นเหล่านี้ที่นายช่างทำด้วยโปฐกรรมก็คือการแกะสลัก นะครับไม่ใช่ทาสีอย่างเดียวนะไม่ใช่เขียนรูปภาพอย่างเดียวใช้แกะสลักด้วยเป็นกองพลต่างๆและจิตรกรรมก็คือการเขียนภาพมีแสงสว่างเป็นอย่างเดียวกันเช่นกับเทวสภาที่ตกแต่งแล้ว ก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วมโหสถได้ทูลต่อไปว่าอุโมงค์ซึ่งตกแต่งแล้วข้าพระองค์ให้สร้างไว้ด้วยปัญญาของข้าพระองค์ สร้างสถานที่อยู่ด้วยปัญญาเอ๊ะสร้างยังไงนะ แล้วในช่างทั้งหลายนี้ก็จะสร้างด้วยปัญญาไหม พวกในช่างพวกอะไรสถาปนิกพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นปัญญาหรือเปล่าเนี่ย นะกิจการงานอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าเป็นอุบายในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์ นะประโยชน์ในที่นี้ก็หมายถึงกุศลนะ หมายถึงกุศล ถ้าเป็นการสร้างเขาต้องใช้ความคิดทั้งนั้นเลยพวกสถาปนิกเนี่ยใช้ความคิดมากด้วยแต่ถามว่าเขาคิดทำไม เขาสร้างเพื่ออะไรนะจุดประสงค์ในการทำก็ทำเพื่ออะไร ถ้าเขาทำเพื่อแลกเปลี่ยนก็คือทรัพย์นะ การคิดทั้งหมดของเขานี่ไม่ใช่ปัญญาเลยแต่ว่ามีอุปนิสัยจากปัญญาในอดีต ถ้าเขาไม่ได้มีอุปนิสัยจากปัญญาในอดีตนะคิดไม่เป็นหรอก นะคนที่มีความคิดเก่งๆนะครับให้รู้ว่าเป็นอุปนิสัยของปัญญา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ในการเป็นกุศลหรือว่าทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะการคิดเหล่านั้นก็ไม่ใช่ปัญญา ก็เป็นโลภะ นะครับ ก็แลครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วมโหสถได้ทูลต่อไปว่าอุโมงค์ซึ่งตกแต่งแล้วข้าพระองค์ให้สร้างไว้ด้วยปัญญาของข้าพระองค์เป็นราวกะปรากฏแล้วในที่ตั้งขึ้นแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ พระองค์จงทอดพระเนตรประตูใหญ่80ประตูน้อย64ห้องนอน101นะโคมดวงประทีป101พระองค์จงเป็นผู้พร้อมเพรียงบันเทิงด้วยข้าพระองค์เสด็จเข้าไปสู่อุปการะนครกับด้วยราชบริพารทูลชนี้แล้วให้เปิดประตูเมืองนะก็เป็นผู้ที่ไม่มีความยำเกรงหวั่นไหวหรือว่าสะทกสะท้านเลยนะ เพราะว่ามีตัวประกันอยู่แล้วใช่ไหม พระเจ้าจุรณีพระราชา101แวดล้อมเสด็จเข้าสู่เมืองพระมหาสัตว์ลงจากปราสาทถวายบังคมพระเจ้าจุรณีพาพระราชาพร้อมด้วยราชบริพารเข้าสู่อุโมงค์ พระเจ้าจุรณีทอดพระเนตรเห็นอุโมงค์ราวกะเทวสภาเมื่อจะทรงพรรณนาคุณแห่งพระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า ดูก่อนมโหสถบัณฑิตทั้งหลายเช่นนี้เหล่านี้อย่างตัวเจ้าอยู่ในเรือนในแว่นแคว้นแห่งผู้ใดเป็นลาภของชาววิเทหรัฐและชาวกรุงมิถิราผู้ได้อยู่ร่วมกับผู้นั้นเห็นไหมเริ่มสรรเสริญคุณของปัญญาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นอุปนิสัยแห่งปัญญาในอนาคตนะนี่คืออดีตของพระสารีบุตรนะครับเป็นผู้ที่นิยมปัญญา ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ได้แสดงห้องนอน101ห้องแด่พระเจ้าจุรณี ครั้นประตูห้องหนึ่งเปิด ประตูทั้งหมดก็เปิด ครั้นประตูห้องหนึ่งปิดประตูทั้งหมดก็ปิดใช้ระบบแบบอัตโนมัติเลยนะเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องมี เขาเรียกอะไร reception บอยมาเปิดนะครับใช้อัตโนมัติเปิดเลย เมื่อพระราชาทอดพระเนตรพลางเสด็จไปข้างหน้ามโหสถโดยเสด็จไปข้างหลังเสนาทั้งปวงก็เข้าไปสู่อุโมงค์พระราชาเสด็จออกจากอุโมงค์มโหสถรู้ว่าเสด็จออกแล้วจึงตามออกบ้างไม่ให้ชนทั้งปวงออกก็ปิดประตูอุโมงค์ด้วยการเหยียบเครื่องสลักยนต์ประตูใหญ่80ประตูน้อย64ประตูห้องนอน101และโคมดวงประทีป101ก็ปิดพร้อมกัน ขังเอาไว้ข้างในหมดเลยนะพวกพลนิกายพระราชา101หัวเมืองนะแล้วก็ดับไฟด้วยนะครับไฟก็มืดพร้อมกันเลย อุโมงค์ทั้งสิ้นก็มืดราวกะโลกันตะนรกมหาชนทั้งกลัวทั้งสะดุ้งอันมรณะภัยคุกคามแล้ว พระมหาสัตว์ก็หยิบดาบซึ่งตนเข้าไปฝังไว้ในทรายเมื่อวานนี้จำได้ไหม นะเอาดาบฝังไว้ในทรายนะครับก็หยิบขึ้นมาล้วงขึ้นมาจากทรายแล้วกระโดดขึ้นจากพื้นสู่อากาศสูง18ศอกแล้วกลับลงมาจากอากาศจับพระหัตถ์ของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตไว้เงื้อดาบให้ตกพระหฤทัยทูลถามว่า ราชสมบัติในสกลชมพูทวีปเป็นของใครขู่ นะครับเคยเห็นภาพนี้ไหมในโรงอุโบสถ ลองดูนะลองเข้าไปถ้าเกิดวัดไหนเนี่ยมีรูปของ ทศชาติ นะครับรูปทศชาตินะชาติของมโหสถเนี่ยจะเป็นภาพตอนนี้ นะก็คือพระมโหสถถือดาบแล้วก็จับที่แขนของพระราชาราชานั้นคือพระ ราชาจุลนีนั่นเอง นะครับชาติของมโหสถจะเอาตอนนี้ไปเขียนเป็นภาพนะครับ ก็ขู่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนะครับว่าราชสมบัติในสกลชมพูทวีปนี้เป็นของใคร พระราชาก็ทรงกลัวตรัสตอบว่าเป็นของเธอแล้วตรัสว่าเธอจงให้อภัยแก่ข้า นะก็ขอชีวิตนะ มโหสถทูลว่าพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลยพระเจ้าข้าข้าพระองค์จับดาบด้วยใคร่จะปรงพระชนก็หาไม่ข้าพระองค์จับเพื่อจะสำแดงปัญญานุภาพของข้าพระองค์ นะให้รู้ว่าทั้งหมดทุกอย่างทุกประการที่ทำแม้กระทั่งในที่สุดคือจับดาบไว้เนี่ยนะวางแผนไว้ด้วยปัญญาทั้งหมดเลย นะครับ ทูลชนี้แล้วถวายดาบนั้นต่อพระหัตถ์พระราชาลำดับนั้นมโหสถทูลพระราชาผู้ทรงถือดาบประทับยืนอยู่ว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าถ้าพระองค์ทรงใคร่จะฆ่าข้าพระองค์ก็จงฆ่าด้วยดาบเล่มนี้ ถ้าพระองค์ทรงใคร่จะพระราชทานอภัยก็จงพระราชทานนะก็คือเอาดาบให้พระราชานะถ้าปรารถนาจะฆ่าก็ฆ่าได้แต่ถ้าพระราชทานอภัยก็ขอให้ประทานดาบคืนมา พระราชาตรัสตอบว่าดูก่อนบัณฑิตข้าให้อภัยแก่เธอจริงๆเธออย่าคิดอะไรเลยพระราชาจุลนีพรหมทัตกับมโหสถโพธิสัตว์ทั้งสองต่างจับดาบทำสาบานเพื่อไม่ประทุษร้ายต่อกันและกัน เพราะฉะนั้นก็ ทำสัจจะเป็นผู้ที่ทำสัจจะอธิษฐานกันนะว่า ขอให้เป็นผู้ที่มีความจริงใจต่อกันซื่อตรงต่อกันแล้วก็ไม่ทำร้ายกัน การทำความสาบานตั้งสัจจะกันนั้นก็เลยทำให้เป็นปัจจัยชาติต่อๆไปก็เลยไม่ได้ประทุษร้ายกันเลยนะก็มาเป็นพวกพ้องเป็นมิตรเป็นอาจารย์ไปเกิดเป็นฤาษีก็เป็นฤาษีด้วยกันนะไปเกิดเป็นอะไรก็ไปด้วยกันหมดแม้กระทั่งเป็นสัตว์เดรัจฉานนะก็ยังไปเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกันเลยนะหลายภพหลายชาติใช่ไหม ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีตรัสกับพระโพธิสัตว์ว่าดูก่อนบัณฑิตเธอเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกำลังปัญญาอย่างนี้เหตุไรไม่เอาราชสมบัติเสีย มโหสถทูลตอบว่าถ้าข้าพระองค์อยากได้ก็จะฆ่าพระราชาในสกลชมพูทวีปเสียในวันนี้แล้วเอาราชสมบัติก็แต่การฆ่าผู้อื่นแล้วถือเอายศนักปราชญ์ทั้งหลายไม่สรรเสริญ ลำดับนั้นพระราชาตรัสว่าดูก่อนบัณฑิตมหาชนออกจากอุโมงค์ไม่ได้ก็คร่ำครวญเธอจงเปิดประตูอุโมงค์ให้ชีวิตทานแก่มหาชน นะบอกให้เปิดประตูเถอะนะคนที่อยู่ในอุโมงค์นั้นก็ป่านนี้อาจจะตายแล้วก็ได้ มโหสถเปิดประตูอุโมงค์อุโมงค์ทั้งสิ้นก็มีแสงสว่างเป็นอันเดียวกัน มหาชนกลับได้ความยินดีพระราชาทั้งปวงออกจากอุโมงค์กับเสนาไปสู่สำนักมโหสถ มโหสถสถิตอยู่ณพลับพลาอันกว้างกับพระราชาจุลนีลำดับนั้นพระราชาเหล่านั้นตรัสกับมโหสถว่าพวกข้าพเจ้าได้ชีวิตเพราะอาศัยท่านถ้าท่านไม่เปิดประตูอุโมงค์อีกครู่เดียวข้าพเจ้าทั้งปวงก็จักถึงความตายในอุโมงค์นั้นนั่นเองก็อาจจะขาดลมหายใจนะไม่มีออกซิเจนนะอาจจะขาดใจตาย มโหสถทูลตอบว่าข้าแต่มหาราชทั้งหลาย พระองค์ไม่เสียพระชนมชีพเพราะอาศัยข้าพระองค์แต่ในบัดนี้ก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนพระองค์ก็ได้อาศัยข้าพระองค์จึงยังดำรงพระชนมชีพอยู่ ในกาลก่อนการไหน ในการที่จะถูกเลี้ยงสุรา นะครับไปทำลายสุรา ที่เจือด้วยยาพิษไว้ พระราชาเหล่านั้นก็ตรัสถามว่าเมื่อไรบัณฑิตนะบอกว่าพระราชาทั้งหลายบอกว่าเนี่ยนะเราได้ชีวิตเพราะท่านนะ พระโมสถบอกว่าไม่ได้ได้ชีวิตเฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะในอดีตนั้นก่อนหน้านั้นก็ได้ชีวิตเพราะข้าพระองค์มาแล้ว นะก็ถามว่าเมื่อไหร่ล่ะบัณฑิต มโหสถบัณฑิตจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์ทรงฟังทรงระลึกถึงการเมื่อพระเจ้าจุลนียึดราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้นได้ยกเสียแต่เมืองของพวกข้าพระองค์แล้วกลับอุตรปัญจาระราชธานีแล้วจัดแต่งสุราเพื่อดื่มชัยบาลในสวนหลวงได้หรือไม่พระราชาเหล่านั้นก็รับว่าระลึกได้ มโหสถจึงทูลว่าในการนั้นพระราชาจุลนีกับเกวัตผู้มีความคิดชั่วประกอบกิจนั้นเพื่อปลงพระชนเหล่าพระองค์ด้วยสุราที่ประกอบด้วยยาพิษและมัจฉะมังสะเป็นต้นทีนั้นข้าพระองค์จึงดำริว่า เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เหล่าพระองค์จงอย่าได้เสียพระชนมชีพโดยหาที่พึ่งมิได้เลยคิดในใจดังนี้จึงส่งพวกคนของข้าพระองค์ไปให้ทำลายภาชนะทั้งปวงทำลายความคิดของพวกนั้นเสียได้ให้ชีวิตทานแด่พระองค์ทั้งหลาย พระราชาเหล่านั้นทั้งหมดได้สดับคำของมโหสถก็มีพระมนัสหวาดเสียวโอ้นี่เรารอดตายมาครั้งหนึ่งแล้วหรือเนี่ย นะจึงทูลถามพระเจ้าจุลนีว่าจริงหรือพระเจ้าข้า พระเจ้าจุลนีตรัสตอบว่าจริง ดิฉันเชื่อถ้อยคำของอาจารย์เกวัตจึงได้ทำอย่างนั้น มโหสถบัณฑิตได้กล่าวจริงทีเดียว พระราชาเหล่านั้นต่างสวมกอดพระมหาสัตว์นะก็ซาบซึ้งในคุณนะซึ่งให้ชีวิตแก่ท่าน ตรัสว่าแน่บัณฑิตท่านได้เป็นที่พึ่งของพวกข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้าได้รอดชีวิตเพราะท่าน ตรัสชนี้แล้วบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยราชาภรณ์ทั้งปวงมโหสถทูลพระเจ้าจุลนีอย่างนี้ว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าพระองค์อย่าได้ทรงคิดเลยนั่นเป็นโทษของการซ่องเสพด้วยมิตรอันลามกนั่นเอง อย่าไปโทษใครเลยนั่นเป็นโทษของการคบมิตรชั่ว นะครับเพราะฉะนั้นการคบมิตรชั่วก็อย่างนี้แหละคนพาลก็พาลพาไปหาผิดคนที่เป็นบัณฑิตก็พาลพาไปหาผลนะครับของเราตอนนี้คบบัณฑิตหรือยัง คบแล้วนะแต่ว่าบางทีก็ ทิ้ง นะบางทีก็ทิ้งตอนไหนอกุศลจิตเกิดก็ลาบัณฑิตก่อน นะตอนไหนมาคบบัณฑิตก็กุศลจิตเกิดนะครับก็คบบ้างไม่คบบ้างไม่เหมือนกับพระปิงคิยะใช่ไหม พระปิงคิยะนี่ไม่เคยทอดทิ้งพระพุทธเจ้าแม้กระทั่งลมหายใจ เป็นพระ อนาคามี นาคามีใช่ไหม ในจุลนิเทศนะเป็นหลานของพราหมณ์ภาวรี ท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยอยู่ห่างจากพระพุทธเจ้าแม้กระทั่งลมหายใจเลยนะครับทุกลมหายใจเนี่ยอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าทั้งนั้น นะก็ได้รอดชีวิตมาก็เพราะพระโพธิสัตว์นะพระราชาเหล่านั้นก็สวมกอดนะแล้วก็พระโพธิสัตว์ก็แนะนำนะบอกนะว่าเนี่ยโทษทั้งหลายก็เพราะว่าไปคบกับพวกที่เป็นมิตรรามกนะก็คือคนพาลนั่นเองขอพระองค์ยังพระราชาเหล่านั้น ให้อดโทษ พระราชาพรหมทัตตรัสว่าเราได้ทำกรรมเห็นปานนี้แก่พวกท่านเพราะอาศัยคนชั่วนั่นเป็นความผิดของข้าพเจ้าท่านทั้งหลายจงงดโทษแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจักไม่ทำกรรมเห็นปานนี้อีกนี่เรียกว่าเป็นบัณฑิตนะ บัณฑิตเนี่ยนะเป็นผู้ที่ รู้นะรู้ตนเองว่าผิดนะเมื่อรู้ตนเองว่าผิดแล้วก็กระทำคืนด้วยนะคนพาลนี้จะไม่รู้ตัวนะ การทำผิดแล้วก็จะไม่ยอมรับผิดนะคนพาลนี่แม้บางทีรู้ว่าผิดก็ไม่ยอมรับผิดแต่สำหรับบัณฑิตเนี่ยจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกถ้ารู้ว่าผิดแล้วก็จะขอโทษกระทำคืนด้วยแต่ว่า จะมีคนพาลกับบัณฑิตอีกก็คือถ้าเป็นบัณฑิตคนอื่นขอโทษก็จะให้อภัย นะจะไม่เอาโทษแต่ถ้าเป็นคนพาลจะไม่ให้อภัย นะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะของคนพาล อันนี้ท่าน อดีตของพระสารีบุตรนะครับท่านก็เห็นโทษโดยความเป็นโทษนะแล้วก็กระทำคืนก็คือขออดโทษ รับสั่งชนี้แล้วให้พระราชาเหล่านั้นขมาโทษพระราชาเหล่านั้นแสดงโทษกะกันและกันแล้วเป็นผู้พร้อมเพรียงชื่นชมกัน ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีให้นำขาธนิยะและโภชนิยะเป็นอันมากและดนตรีของหอมดอกไม้เป็นต้นมาเล่นอยู่ในอุโมงค์กับด้วยกษัตริย์ทั้งปวงตลอดสัปดาห์แล้วเข้าสู่พระนคร ในนี้มันสวยมากงดงามมากรื่นรมมากเพราะฉะนั้นอย่าออกไปข้างนอกเลยนะก็เล่นกันดื่มกันนะบริโภคอยู่ใน อุโมงค์นั้นแหละสัปดาห์หนึ่ง7 วันนะ เขาคงจะต้องมีช่องอากาศอะไรอย่างดีนะไม่งั้นนี่ไม่มีออกซิเจนไม่มีอะไรนี่ นะโอ้แสดงว่าท่านเป็นแบบพวก กาปนิกนะพวกโยธานี่อายเลยนะพวกนักวางผังเมืองอะไรทั้งหลายนี่อายเลยนะถ้ามาอ่านพระสูตรนี้นี่ ก็ให้ทำสักการะใหญ่แก่พระมหาสัตว์แวดล้อมไปด้วยพระราชา101ประทับนั่งณพื้นราชมณเฑียรตรัสด้วยมีพระราชประสงค์จะให้มโหสถอยู่ในราชสำนักของพระองค์ก็คืออยากจะให้มารับใช้อยากให้มาทำราชการด้วยและพระเจ้าจุลนีนะ เห็นคุณของปัญญานะครับ ก็ตรัสว่า ข้าจะให้เครื่องเลี้ยงชีพการบริหารเบี้ยเลี้ยงและบำเหน็จเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า และให้โภคะสมบัติอันไพบูลย์อื่นๆเจ้าจงใช้สอยสิ่งที่ปรารถนาจงรื่นรมเถิดอย่ากลับไปหาพระเจ้าวิเทหราชเลย พระเจ้าวิเทหราชจะทำอะไรได้บอกว่ามารับใช้เราดีกว่า นะเราให้เครื่องบริโภคเครื่องใช้สอยพระราชาวิเทหราชที่ให้เท่าไหร่เราให้เป็น2 เท่าเลยตัดหน้า จะซื้อตัวนะ ฝ่ายมโหสถบัณฑิตเมื่อจะทูลห้ามพระเจ้าจุลนีได้ทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าผู้ใดสละท่านผู้ชุบเลี้ยงตนเพราะเหตุแห่งทรัพย์ผู้นั้นย่อมถูกตนเองและผู้อื่นติเตียนทั้งสองฝ่าย นะแสดงว่าเป็นผู้ที่มักน้อยเป็นผู้ที่สันโดษมากนะ จะให้สิ่งที่มากๆก็ไม่เอา นะครับแล้วก็ไม่เอาเลยนะก็คือไม่ยอมสละ นะผู้ที่เคยชุบเลี้ยงมาก่อนแม้จะให้บำเหน็จให้ทรัพย์สินอะไรน้อยกว่า เพราะว่า จะเป็นการติเตียนตนเองได้ผู้อื่นก็สามารถที่จะติเตียนได้ว่าเห็นแก่เงินใช่ไหมเห็นแก่ทรัพย์เห็นแก่ลาภพระเจ้าวิเทหราชยังทรงพระชนอยู่เพียงใดข้าพระองค์ไม่พึงเป็นราชบุรุษของพระราชาอื่นเพียงนั้นก็คือตราบใดที่พระเจ้าวิเทหราชนี่ยังดำรงพระชนอยู่นี่ข้าพระองค์จะไม่ไปเป็นข้าทาสของใครเด็ดขาด ข้าแต่พระมหาราชเจ้าผู้ใดสละท่านผู้ชุบเลี้ยงตนเพราะเหตุแห่งทรัพย์ผู้นั้นย่อมถูกตนเองและผู้อื่นติเตียนทั้งสองฝ่าย พระเจ้าวิเทหราชยังดำรงพระชนอยู่เพียงใดข้าพระองค์ไม่พึงอยู่ในแว่นแคว้นของพระราชาอื่นเพียงนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงจงรักภักดีอย่างมาก ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีตรัสกับมโหสถว่าแน่บัณฑิตถ้าอย่างนั้นท่านจงให้ปฏิญญาว่าจะมาในนครนี้ในเมื่อพระราชาของท่านทิวงคตแล้ว ถ้าเกิดพระราชาของท่านนี่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วไม่ดำรงชีวิตอยู่แล้วให้ท่านมานะ ก็ให้ปฏิญญานะขอปฏิญญากับพระโพธิสัตว์ มโหสถทูลสนองว่าดีแล้วพระเจ้าข้าเมื่อข้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่จักมานะเพราะว่าถ้าตายแล้วมาไม่ได้นะถ้ามีชีวิตอยู่ก็จะมา ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ทรงทำมหาสักการะแก่พระโพธิสัตว์ตลอดสัปดาห์ครั้นล่วงไปอีกสัปดาห์ เวลาที่มโหสถทูลลาเมื่อจะตรัสว่าแน่บัณฑิตข้าให้สิ่งนี้นี้แก่เจ้าจึงตรัสคาถาว่า ดูก่อนมโหสถบัณฑิตข้าให้ทองพันนิขะและบ้าน80บ้านในแคว้นกาสีแก่เจ้า ข้าให้ทาสี400คนและภรรยา เอาภรรยากี่คนดี100คน ให้ไปเป็นภรรยานะทาสีคนรับใช้400รวมเป็น500นะ เจ้าจงพาเสนาคณิกรทั้งปวงไปโดยสวัสดีเถิด นะครับ กาสิกรัฐนั้นอยู่ใกล้วิเทหรัฐนะอยู่ใกล้กันนะ แล้วก็เป็นเมืองขึ้นนะเป็นแว่นแคว้นที่อยู่ในอำนาจของเมืองพาราณสีนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจุลนีจึงประทานบ้าน80บ้านในกาสิกรัฐนั้นแก่มโหสถ ฝ่ายมโหสถทูลพระเจ้าจุลนีว่าพระองค์อย่าทรงวิตกถึงพระราชวงศ์เลยข้าพระองค์ได้ทูลพระราชาของข้าพระองค์ไว้ในการที่พระองค์เสด็จไปกรุงมิถิราว่าขอพระองค์จงตั้งพระนางนันทาเทวีไว้ในที่พระราชชนนีจงตั้งพระปัญจาระจันทกุมารไว้ในที่พระกนิษฐภาดาทูลชนี้แล้วได้อภิเษกพระนางปัญจาระจันทีราชธิดาของพระองค์กับพระเจ้าวิเทหราชแล้วจึงได้ส่งเสด็จพระเจ้าวิเทหราชข้าพระองค์จักส่งพระราชมารดาพระนางนันทาเทวีและพระราชโอรสของพระองค์กลับมาโดยเร็วทีเดียว พระเจ้าจุลนีพรหมทัตตรัสว่าดีแล้วพ่อบัณฑิต นะครับ ก็ เสียเวลาไปนานเหมือนกันนะ ทีแรกก็ว่าจะไม่ยุ่งกับเมืองนี้แล้วเทียวนะ อุตส่าห์ไม่ไปรบด้วยนะไม่ไปเอาเรื่องด้วยเนี่ยนะจะมาฆ่าพระราชา101หัวเมืองแต่ว่าพระโพธิสัตว์ก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็เลยเสียเวลาไปมากเลยทีเดียว แต่ว่า คุ้มค่านะครับเพราะว่าการได้คบกับบัณฑิตเนี่ยได้เห็นคุณได้เห็นปัญญาก็เป็นผู้ที่นิยมปัญญาก็เลยได้บำเพ็ญบารมีต่อมาเรื่อยๆในหลายๆภพหลายๆชาติ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนะครับก็ตรัสว่าดีแล้วแล้วก็ยังมโหสถให้รับฝากข้าทาสชายหญิงโคกระบือและเครื่องประดับและทองเงินช้างม้ารถอันตกแต่งแล้วเป็นต้น ที่พึงพระราชทานแก่พระราชธิดาฝากไปด้วยนะพวกข้าทาสบริวารเครื่องประดับพวกทองคำอะไรต่างๆด้วยพระดำรัสว่าเจ้าพึงให้ทรัพย์เหล่านี้แก่พระปัญจารจันทีราชบุตรีของข้าเมื่อทรงพิจารณากิจอันควรทำแก่เสนาพานะจึงตรัสว่าพวกเจ้าจงให้อาหารแก่ช้างและม้าเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเพียงใดจงเลี้ยงดูกองรถและกองราบให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำเพียงนั้น ก็แลครั้นตรัสอย่างนี้แล้วเมื่อทรงส่งมโหสถบัณฑิตไปพระเจ้าจุลนีก็ตรัสว่า พ่อบัณฑิตเจ้าจงพากองช้างกองม้ากองรถกองราบไป ขอพระเจ้าวิเทหราชมหาราชจงทอดพระเนตรเห็นเจ้าผู้ไปถึงกรุงมิถิลาแล้วนะก็ไปส่งเสด็จด้วยนะ พระเจ้าจุลนีทรงทำสักการะใหญ่แก่มโหสถบัณฑิตแล้วทรงส่งไปด้วยประการฉนี้ แม้พระราชา101เหล่านั้นก็ทำมหาสักการะประทานบรรณาการเป็นอันมาก ฝ่ายเหล่าบุรุษที่มโหสถวางไว้ในสำนักของพระราชา101เหล่านั้นก็แวดล้อมมโหสถตอนนี้ก็ตีตัวจากแล้ว เพราะว่าส่งให้ไปเป็นไส้ศึกอยู่กับพระราชา101หัวเมืองนะครับเขาเหล่านี้ก็จงรักภักดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นป่านนี้ก็คงจะหลุดพ้นไปหมดแล้ว นะครับด้วยความจงรักภักดีในพระโพธิสัตว์ก็จงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าก็คงจะต้องพ้นทุกข์ไปแล้วนะ ถ้าเราจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ไม่นานนะเราก็คงจะพ้นทุกข์เหมือนกัน มโหสถก็เดินทางไปด้วยบริวารมากในระหว่างทางได้ส่งคนไปเก็บสวยแต่บ้านที่พระเจ้าจุลนีที่ประทานไว้ ก็ถึงวิเทหรัฐ ฝ่ายอาจารย์เสนกะได้วางคนไว้ในระหว่างทางสั่งว่าเจ้าจงดูพระเจ้าจุลนีเสด็จมาหรือไม่ และบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมาเจ้าจงบอกข้า ฝ่ายคนผู้รับคำสั่งของเสนกะเห็นมโหสถมาแต่ไกลราว3 โยชน์จึงมาแจ้งแก่เสนกะว่ามโหสถมากับบริวารเป็นอันมากเสนกะได้ฟังประพฤติเหตุจึงได้ไปสู่ราชสำนัก ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชประทับอยู่ณพื้นปราสาททอดพระเนตรภายนอกทางพระแกล เห็นกองทัพใหญ่ทรงรำพึงว่าเสนาของมโหสถมีน้อยก็เสนานี้ปรากฏว่ามากเหลือเกินพระเจ้าจุลนีเสด็จมากระมังหนอยังระแวงนะ อุตส่าห์ปลอดภัยส่งมายังเมืองตัวเองแล้วยังระแวงคิดว่ากองทัพของมโหสถเป็นพระเจ้าจุลนีเพราะว่าตอนไปนั้นมีน้อยว่าตอนกลับมานั้นมีมาก ทรงรำพึงดังนี้ก็ทรงทั้งกลัวทั้งทรงสะดุ้งเมื่อจะตรัสถามอาจารย์ทั้งสี่จึงตรัสถามว่า เสนาคือกองช้างกองม้ากองรถกองราบนั้นปรากฏมากมายเป็นจตุรงคินีเสนาที่น่ากลัวบัณฑิตทั้งหลายสำคัญอย่างไรหนอ ลำดับนั้นเสนกะเมื่อจะกราบทูลข้อความนั้นจึงกล่าวว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าความยินดีอย่างสูงสุดย่อมปรากฏเฉพาะแด่พระองค์มโหสถพากองทัพทั้งปวงมาถึงแล้วโดยสวัสดีบอกว่าไม่ต้องตกใจหรอกเพราะว่านั่นเป็นกองทัพของมโหสถเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงดีพระทัยเถิด พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำของเสนกะจึงตรัสว่าดูก่อนท่านเสนกะเสนาของมโหสถบัณฑิตน้อยก็แต่นี่มากมายเสนกะทูลตอบว่ามโหสถจักทำให้พระเจ้าจุลนีทรงเลื่อมใส พระเจ้าจุลนีทรงเลื่อมใสแล้วจักพระราชทานเสนาแก่มโหสถพระเจ้าวิเทหราชจึงให้เอากลองตีเป่าร้องไปในพระนครว่าชาวเมืองทั้งหลายจงตกแต่งพระนครต้อนรับมโหสถบัณฑิต ชาวพระนครก็ทำตามประกาศ มโหสถเข้าพระนครไปสู่ราชสำนักถวายบังคมพระเจ้าวิเทหราชแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชเสด็จลุกขึ้นสวมกอดมโหสถแล้วประทับเหนือบัลลังก์อันประเสริฐเมื่อจะทรงทำปฏิสันถานจึงตรัสว่า คนสี่คนนำคนตายไปทิ้งไว้ในป่าช้าแล้วกลับไปฉันใดพวกเราทิ้งเจ้าไว้ในกัปปิละรัฐแล้วกลับมาในที่นี้ก็ฉันนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าเปลื้องตนพ้นมาได้เพราะเหตุไรเพราะปัจจัยอะไรหรือเพราะผลอะไร คนที่ นำคนไปป่าช้านะครับถ้าไม่มีคนที่ติดตามหรือว่าคนที่เขาแห่ประโคมจัดงานอะไรก็เฉพาะ4คนเท่านั้นใช่ไหม นะหามไป4คนนะครับแล้วคนที่เอาไปทิ้งก็ไม่กลับมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยเหมือนกับพาเจ้าไปเนี่ยนะไปทิ้งไว้ในป่าช้าแล้วกลับมาเนี่ยแล้วเจ้ากลับมาได้ยังไงเหมือนคนตายแล้วนะใช่ไหมเรื่องตนมาได้อย่างไรเพราะปัจจัยอะไร